นะครับ ก็แก้ข่าวก่อนจริงๆไม่ใช่พี่ใหญ่นะครับคชาพี่ใหญ่สุดนะครับแก่สุดนะครับ
อ๋อ โอเค <laughs> ทำไมทำไมต้องหันสบตาอย่างนั้นโอเคค่ะ
ใช่ ยังไม่อยากยังไม่อยากโตสุดนะครับก็
ยังไม่อยากโตสุดโอเคค่ะ
เอ่อสำหรับโปรเจกต์ Boyfriends นะครับของริทก็ร้องเพลงชื่อเพลงว่าอาการนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาในโปรเจกต์นี้นะครับ ก็ร้องคู่กับน้องเพิร์ธนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้น้องเพิร์ธไม่ได้มาใช่ครับ
น่ารักมาก
ก็ขอฝากเอ่อเพลงไว้ด้วยละกันนะครับซึ่ง
ขอบพระคุณค่ะ
วันนี้ไม่ได้ร้องนะครับ
ใช่แล้ววันนี้คือทุกคนอาจจะแบบนิดนึงเนาะแต่ว่าซื้อ box set ไป
ซื้อไปฟังได้ครับ
ฟังได้นะคะ
ใช่ครับอืม
เชิญค่ะเชิญคชาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมคชานนทนันท์นะครับ ในโปรเจกต์ Boyfriend นะครับ เพลงที่ผมร้องมีชื่อเพลงว่าผิดจังหวะครับ เพลงนี้ก็ได้ทำงานร่วมกับเอ่อกวินดีครับผมกวินดูวอลฮะก็ ยังไงก็ขอฝากเพลงนี้นะครับ รวมถึงทุกๆเพลงในโปรเจกต์ Boyfriend ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะเชิญก้าวเลยค่ะ
สวัสดีครับเก้านพเก้านะครับ ก็ผมทำเพลงกับพี่เกรซนะครับ ชื่อว่าคนที่ได้ครับผมก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ความรักร่วมกันระหว่างผมกับพี่เกรซแล้วมันแบบว่าคล้ายคลึงกัน ครับ ก็ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะเชิญทะเลค่ะ
ครับผมทะเลนะครับผมก็เอ่อเพลงของผมชื่อว่าเหงาแหละครับผมก็ร้องคนเดียวครับ หยอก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 
คู่กับผมผม
ร้องร้องก็ร้องกับคนนี้ครับอ่ะคุณแนะนำตัวไหม
นี่คุณตัดผมออกมาเลยเหรอ
อ่ะแนะนำตัวก่อนคุณอ่ะ
สวัสดีครับผมทอมมี่สิทธิโชคนะครับ ก็ร้องเพลงเหงาแหละนะครับ
ครับผม
คู่กับทะเลนะฮะ
อ่าก็เป็นคู่หูคนเหงาเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมเพลงก็จะเกี่ยวกับอ่าอารมณ์ประมาณเหมือนเวลาที่เราที่เสียอะไรไปแล้วต้องอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเป็น feeling เหงาๆอืม
ใช่ครับ อืมตอนนี้เพลงยังไม่ล้านวิวนะฮะ แต่ว่าถ้าล้านวิวปุ๊บเราจะได้ร้องสดกันสองคนนะฮะ
เอ้ย
ช่วยกันปั่นด้วยนะครับ
ในไลฟ์ ครับผมแล้วก็นอกจากอ่าสี่เพลงของพวกเรายังมีอีกเพลงหนึ่งคือเพลงแฟนผมหายครับผม
ไหนไหน ไหนๆก็วันนี้มาครบหนึ่งคู่แล้วสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ฮะ อะไรนะครับผม
ลองสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
เอาแล้ว
อ่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เอาแล้ว คอนเสิร์ตล่าสุดก็หลุดขำระหว่างร้อง
สักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
ฮะ
<laughs>
รู้ตัวเองอีกทีก็กองอยู่ที่ริมทะเล
กีตาร์ตัวโปรดแล้วนั่งรอผมยังไม่ตื่นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราให้อภัย
อะไรนะฮุกฮุกเหรอหนึ่งสองสามที่เรียกว่าเหงามันเป็นยังไงก็เพิ่งเข้าใจแหละตอนนี้พอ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 ถ้าล้านวิวเดี๋ยวจะร้องสดเต็มเพลงครับผม
เออต้องไปดูให้ครบล้านวิวนะคะ
ฝากด้วยนะฮะฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณทอมมี่ด้วยค่ะแล้วก็ต้องบอกว่ามีอีกหนึ่งเพลงที่วันนี้เนี่ยไม่ได้มีศิลปินมายังไงเดี๋ยวให้หมอฤทธิ์ฝากนิดนึงได้ไหมคะ <laughs> ทุกคือต้องบอกว่าทุกอย่างสดจริงๆนะคะวันนี้
ครับ สวัสดีครับผมวอนะครับ
อ่าโอเคขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับวันนี้วอก็ขอฝากเพลงของวอด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าเอ่อเพลงชื่ออะไรนะวออ๋อ <laughs> ชื่อแฟนผมหายนะครับร้องคู่กับเอ่อน้องกัฟนะครับ
โอเคค่ะ
ใช่ครับก็วอขอฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากฟังด้วยครับ
ขอบพระคุณวอด้วยนะคะขอบพระคุณหมอฤทธิ์ด้วยค่ะ
ครับ
โอเคนะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะนะคะ ขอเชิญผู้โชคดีลำดับตั้งแต่หนึ่งถึงห้าค่ะ